มาพี่น้องรู้จักลูกมะขามป้อมเปล่าครับ มะขามป้อมเนี่ย ลูกกลมๆนี่ครับ ผมซื้อมากิโลนึง มันเป็น ขามป้อม มาเลพี่น้องมันเลยลูกโต เดี๋ยวตอนนี้ผมจะไปทำความสะอาดก่อนพี่น้องทำความสะอาดแบบให้มันใสเลยนะพี่น้อง เนี่ยต้องลูบออกนี่เลย ต้องขัดเลยนะพี่น้องขัดให้ดีละเอียดเลย ขัดอย่าให้มันมีรอยดำเนี่ยรอยดำๆแบบนี้ไม่เอานะพี่น้อง ต้องให้มันใสปิ้งเลย ล้าง ให้มันใสๆพี่น้อง ล้างเสร็จเดี๋ยวไป หั่นตามรอยพี่น้องเห็นไหม มันจะเป็นรอยขาวๆหั่นมีดหั่นให้มันถึงเม็ดเลยนะพี่น้องหั่นมีกี่ร่องก็หั่นให้หมดเสร็จ เดี๋ยวเอามาล้างอีกรอบ หั่นเสร็จเอามาล้างเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตล้างก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวค่อยติดตามดู มาพี่น้องเรามา ผ่า ขั้นตอนผ่านะพี่น้องนี่ มันจะเป็นร่องอยู่เห็นไหมพี่น้องขาวๆอ่ะเนี่ย มันจะเป็นรอยอยู่พี่น้อง เห็นไหม รอยขาวๆเนี่ย มันมีกี่รอยกี่ร่องเราก็เอาตามนั้นเลยครับเนี่ย เอาให้มันถึงเม็ด มะขามป้อมเลยนะพี่น้องเนี่ย 3 4 5 6 7 7ร่องพี่น้อง6 ถึง 7ร่องออกมาเนี้ยเนี่ย ผ่าอย่างนี้ทุกเม็ด ผ่าเสร็จเดี๋ยวเราไปล้าง เสร็จแล้วเอามาแช่ น้ำปูนกินหมากพี่น้องอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ เอาไปล้างอีกรอบ ล้างเสร็จก็เดี๋ยว เอามาแช่น้ำเกลือที่เราต้มไว้ตอนนี้ต้มรอให้มันเย็นอยู่พี่น้อง ทำไปอย่างนี้เรื่อยๆพี่น้องให้เสร็จเลย มาครับพี่น้อง ตอนนี้ อันนี้เราหั่นเป็นร่องแล้ว หั่นให้มันเป็นร่องเป็นร่องตามลูกแล้ว ผมไปล้างแล้ว ผึ่งลมไว้แล้วทีนี้จะมาแช่น้ำปูนครับเนี่ยคือปูนกินหมากนะพี่น้องเป็นปูนแดงปูนขาวได้หมด เอาปูนมาละลายน้ำพี่น้องเนี่ย ไม่ต้องเยอะหรอกครับ ทำไมต้องเอามาแช่นี้ แช่น้ำปูนแช่ให้มันกรอบครับผิวมันกรอบเวลาเราไป ดองหมักแช่น้ำเกลือไว้เสร็จ เนื้อมันจะสวยงามมันจะ กรอบพี่น้อง เนี่ย ได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้ลงไปแช่เลย แช่ให้มันดูดไอ้ความฝาดความเปรี้ยวในมะขามป้อมออกมันด้วยพี่น้อง ผมเตรียมปุกไว้แล้วกระปุกเนี้ย ปุกเดียวดองใส่ในนี้ไว้พี่น้อง เดี๋ยวต้องเอานี้ขึ้น ไปล้างน้ำอีกรอบหนึ่งพี่น้องเพื่อเอามาดองน้ำเกลือแล้วทีนี้พี่น้อง มาเลยพี่น้องทีนี้เรามาเตรียมการดอง น้ำโหลมา เอาสมอที่เราทำพิธีขั้นตอนที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้พี่น้อง ล้างทำความสะอาดเสร็จก็มาผ่า ล้าง ทำความสะอาดเสร็จมาผ่าตามรอยร่องเนี่ยตามรอยร่องเสร็จ ก็ไปล้างอีกรอบพอล้างอีกรอบปุ๊บก็มาแช่น้ำปูนขาว แช่น้ำปูนขาวไว้พักแล้วเราก็ไปล้างเนี่ยล้างเสร็จ ก็เอามาใส่โหลเลยพี่น้องทีนี้ ใส่โหลไปเลย โหลผมมันใหญ่ไปเกินหรือเปล่าพี่น้อง น้ำต้มเกลือเราก็ เย็นพอดีพี่น้องเท ให้มันท่วมพอนะพี่น้อง เนี่ยประมาณนี้พอ น้ำต้ม1 ลิตรใส่เกลือไป2 ช้อนโต๊ะพี่น้องน้ำต้ม1 ลิตร มะขามป้อม1 กิโล น้ำ1 ลิตร เกลือ2 ช้อนโต๊ะพี่น้องล้างทำความสะอาดเสร็จ ต้มน้ำนี่เราจะเอามาดองอย่างนี้ ดองไว้5 วันพี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยมาดู
น้องนี่เราดองครบ5 วันแล้วมาดูกันครับ
หลังจากแช่น้ำเกลือแล้วนี่ผมเอาออกมาแล้วออกมาล้างนะครับพี่น้องต้องออกมาล้าง นี่คือเสร็จ วิธีการดองมะขามป้อมแล้วนะครับ ล้างเสร็จทีนี้เราก็หาโหลเปล่าๆแพ็คใส่ตู้เย็นไว้ทานนะพี่น้อง มันจะออกรสเค็ม แล้วฝาดเปรี้ยวจะไม่มีแล้วครับพี่น้อง ถ้าเราจะนำไปแช่อิ่ม เราก็ไปต้มน้ำตาล ต้มน้ำตาลแล้วก็มาเทใส่โหลหมักไว้เหมือนเดิม เหมือนกับตอนที่เรา ดองแช่น้ำเกลือไว้นะครับพี่น้อง เอา สำหรับ วิธีการดองมะขามป้อมยักษ์พี่น้อง สูตรของช่องแก่นกินชมสำหรับวันนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจผมด้วยนะพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะทำแช่อิ่มให้ดูอีกรอบ แต่ สำหรับวันนี้สูตรดองมะขามป้อม ก็จะจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนพี่น้อง ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจผมด้วยพี่น้อง ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ช่องแก่นกินชมจากลาก่อนพี่น้องบ๊ายบายเดี๋ยวค่อยพบกันคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไปนะพี่น้อง สวัสดีครับ